สวัสดีครับที่นี่รถบรรทุกดีๆแหล่งรวมรถบรรทุกมือสองและเครื่องจักรกลหนัก ก่อนเริ่มคลิปนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับอย่าลืมเข้าไปกด จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ทุกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาชมรถ6ล้อตู้แห้งแบบเปิดข้างนะครับเป็นตู้ปีกนก รถสวยจัดๆนะครับไมล์น้อยมากๆไม่ถึง 5,000 โลนะครับเดี๋ยวมาฟังสเปคตัวรถกันก่อนนะครับสำหรับตัวรถนะครับ ISUZU FTR เครื่อง 240 แรงม้านะครับจดทะเบียนปี 2565 สำหรับคันนี้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ใช้งานได้หลากหลายมากๆนะครับ เหมาะสำหรับเป็นงานขน เฟอร์นิเจอร์นะครับ หรือขนเครื่องเสียงตู้ลำโพงได้หมดนะครับหรือขนสินค้า ตัวนี้พิเศษนะครับมีลิฟต์ท้ายด้วยรับน้ำหนักได้ 1.5 ตัน สามารถแวะเข้าชมรถได้เลยนะครับ ได้ทุกวันนะครับมาง่ายๆร้านเรานะครับ พิมพ์รถบรรทุกดีๆในแมปนะครับแล้วกดนำทางมาได้เลย ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้บนหน้าจอแล้วนะครับ อยู่ด้านล่างซ้ายมือ 097-789-3235 และ 081-494-5520 สำหรับสายด่วนนะครับ ส่วน Line แอดนะครับ ID มีแอดนำหน้านะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามานะครับขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือจะสอบถามรถบรรทุกแบบอื่นนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับเรามีแอดมินตอบตลอดนะครับ มองหารถบรรทุกแบบไหนนะครับสอบถามเข้ามาได้เช่นเดียวกัน สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ สำหรับตัวตู้บรรทุกนะครับมีด้านขวา2บานด้านซ้าย2บานและด้านหลัง2บานนะครับ สำหรับด้านซ้ายและด้านขวา เป็นโช้คสามารถใช้มือเปิดได้สบายๆนะครับด้านหลังก็เป็นตัวล็อกกลอนปกติ ความยาววัดได้อยู่ที่ 8.75 เมตรนะครับ กว้าง 2.4 และความสูงอยู่ที่ 2.5 เมตร สำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 4,913 กิโลเท่านั้นนะครับไม่ถึง 5,000 โล สามารถแวะเข้าชมรถได้เลยนะครับมาลอง ชม รถคันจริงได้เลย มีเวทีข้างๆสามารถเปิดได้นะครับมีช่องเก็บสัมภาระเยอะแยะมากมายนะครับหลายช่องเลยด้านซ้ายด้านขวา ภายในตู้แข็งแรงนะครับ ลูกค้าหรือผู้ประกอบการที่สนใจนะครับสามารถแวะเข้าชมได้เลย เหมาะกับงานแสดงสินค้าหรือขนเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเป็นตู้พวกลำโพง งานเครื่องเสียง ตู้เก็บของเยอะมากๆนะครับ ค่าตัวสำหรับคันนี้นะครับ 1,750,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจ แวะชมคันจริงได้ สามารถต่อเป็นตู้10บานได้นะครับแวะเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยไม่อยากให้พลาดรถสวยๆไมล์น้อยๆนะครับ ทักทางร้านได้ทุกช่องทางนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ